ไอแลนด์ อยากมีแฟน
มีแฟน
เอ้ย แฟน
เราต้องเข้าไปป่วนปะ เนี่ย
ปล่อย
ปล่อย
เอ้ยผมทำนี้วาด fan art อยู่
อุ้ยมีคนดูแค่2คนเอง
แฟนอาร์ตเป็นไง
วาด fan art 600,000 คน ผมจะวาดก้างปลาแล้วก็บอกว่า600,000
ทำเองเหรอ อ๋อทำได้เหรอ
มีคอมไหม
เออ กล้าปะเอาดิ
วาด fan art ในคอมมี Photoshop ป่ะ
มี
เพื่ออะไรจะวาด fan art เองเหรอ
ใช่เขาจะว่า fan art 600,000K เขา
ไม่
แล้วก็ขอบคุณตัวเอง
ขอบคุณ ใช่
อ่ะ
ขอบคุณแฟนคลับ
ทั้งหมด
อ้าวไม่ต้องไปบอกเขาทำไมล่ะ ชอบแบบไป นั้น
ตัดขา
เออว่ายินน่ะนี่ไหลหลุยไม่ใช่
ผมยังไม่ได้พูดเลยสักคำเลยนะไลฟ์มา
อะไรครับ
พอแค่นี้พอ
เฮ้ย
อุ้ยทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
What's up bro ไอพร้อมอีกแล้วนะ
ไอ้พร้อมอีกแล้วเหรอ
<laughs>
เอาหัวเราะได้เฉยงงนะเดี๋ยวกูต่อยนะกูต่อยนะบอกไว้ก่อน
อันนี้คือของอะไรของพี่เหรอ
เออของพี่นะ ไลฟ์ไปเลยมีเวลา5 นาที
สวัสดีครับก็ สวัสดีคนคุยของพี่หยิ่นทุกคนด้วยนะครับ
มึงก็ทำดีๆหน่อย
นะครับ
ไอพร้อมทำดีๆ
เออ
ไม่ไว้ใจแล้วเอาโทรศัพท์ไปนี่มา
ถอยไปถอยไป เราถอยเข้าไปใน comfort zone ดีกว่า ครับ
ไม่กูไลฟ์กูมีเหตุผลจะคุยกับพวกเขานะ
เออเขาจะฉลองครบรอบ 600,000ฉลองครบรอบ
นะฮะ สวัสดีครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ฉลองครบรอบ
ทุกคนผมมาแล้ว เอ้ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับ
มันมีอยู่
600K นะฮะดีใจที่ทุกคนสนับสนุนและรักพวกเราสองคนนะครับผมขอบคุณแทนพี่วอด้วยนะฮะ
เฮ้ยแย่งซีนไปแล้วว่า
เอา ไม่ใช่เราสามคนเหรอ
ซีรีส์นายยังไม่ออกไง
อุ้ย
แต่เราก็อยู่ข้างนายนะเรื่องของนาย
เจอบ้างมึงหรอวะเจอ อย่าแย่งซีนวอยินคุยของตัวเองไป
อ๋อ
วอเขามีเซอร์ไพรส์
ผมไม่ต้องขอบคุณให้เหรอ
ไม่ต้องวอ
ขอบคุณขอบคุณ
เขามีเซอร์ไพรส์
พี่วอเขาพูดไม่ค่อยเก่งครับแต่เดี๋ยวผมจะขอบคุณเผื่อมาให้ก่อน
คนคนเดียวกันอ่ะเนาะ
คนคนเดียวกันคืออะไร
ใช่คนคนเดียวกัน
ต้องมีอีกป๋อง
สามารถขอบคุณด้วยกันได้
ต้องมีอีกหนึ่งกระป๋อง
เอ้าไอ้เหี้ย
สไปซ์
อยากกิน
ของหวาน
ใช่ เหี้ยกูแบบ กูไม่น่าพูดมันเลยว่ะกูไม่น่าบอกให้น้องไหลเลยอะแล้วไปไหลไปเรื่อยอะวอคิดเลย
ทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับที่แบบว่าทำให้ผมมี 600K แล้วแต่ก็ เห็นว่าติดแท็กด้วยเห็นว่าติดแท็ก Twitter อันดับ2นะครับ
อะไรรู้ป่ะแท็ก 600,000K แฟนบอ
อ้าว
จริง
600K แฟนวอล
ใช่
คือ
ไม่จะไหล วอก็
<laughs>
ไม่
งงแล้วนะ
ไม่มี
600,000K นี่คือ
ของเธอยังไม่ได้เล่นเขาเล่นของยินก่อน
ผมยังไม่ขึ้นเพราะว่าต้องไล่
600K มันเยอะไปเนาะมันต้อง600 ใช่ไหม
600,000K นี่คือพันล้านเลยนะ 600,000K
อาจจะคุยได้อีกไม่นานนะครับ ก็ยินดีครับ ยินดีที่เติบโตกับพวกเราไปเรื่อยๆนะครับ
iPad ผมอยู่ไหนวะที่ชาร์จ iPad ผมไปไหนโอเค
ไม่มีใครพิมพ์อะไรมาเลยไม่รู้จะ
ไปกับพร้อม
พูดอะไรอ่ะ
พร้อมไปกับพี่วอหน่อยพี่วอจะไปซื้อนี่เพิ่ม
ซื้ออะไรอ่ะ
แบบซี่
วางเลยอ่ะ
หาเรื่องเก่งวะ
วางเลย วอร์มบอกให้มาน้องวางเลย
ให้ผมฝากซื้อไอติมด้วยนะครับ
ไม่ต้องซื้อให้มันไปซื้อเอง
ฝากซื้อไอติมด้วย
ไม่ไปเป็น3 คน
ฝากซื้อไอติมผมต้องขอบคุณแฟนคลับก่อน
ต้องไปทำไมสามคน
โอ้โห
ขอบคุณนานขนาดนั้น
เบอร์ แค่แบบถือแค่นี้มึง
ขอบคุณนานใช่ไหม
ไปเขาก็
ผมขอขอบคุณแฟนคลับก่อนครับผมไม่สามารถลงไปซื้อของได้จริงๆ
รีคู่เหลียดกูดลากมูกอ่ะ จริง เด็กอะไรก็ไม่รู้แบบ
เงินพี่เอาไปอ่ะ
ไม่ต้องซื้อไอติมให้น้องนะ
ไอติมลิ้นจี่
ไม่ต้องซื้อนะ ให้น้องลงไปเอง
งั้นเราคุยกับแฟนคลับกัน
เขาคือครอบครัวเขาไม่ใช่แฟนคลับ ปังปะ
สวัสดีครอบครัวทั้งหมด30,000 30,000 3
อี
ขอบคุณ ครอบครัวทั้งหมด 36K ครับผม
เกลียดอ่ะ
หยุดชั่วคราวเนื่องจากสัญญาณไม่ดี แล้วมันก็ทำฟิลเตอร์ผมหลุดไปเลยปะ ลี่ขี้เลียดกูด
อีกูเลยคุณ
มันต้องเรียกคู่หรือเปล่าครับ ช่ำชองภาษานี้แล้ว ผมควรตัดผมดีปะ หรือไม่ควร
ไม่ต้องถามฉันต้องถามเธอ
ผมว่าผมถามแฟนคลับไงผมถามครอบครัว
ไม่ได้ อ๋อครอบครัวเหรอ ครอบครัวนามสกุลอะไร
ว่องหมดเลยที่เข้ามาดูอะ
ใช่ไหม
ว่อง
ทุกคนสามารถใช้นามสกุลเดียวกันได้หมดเลย
ว่องได้เลยครับเข้าเขตเปลี่ยนชื่อเป็นว่องได้เรียบร้อยเลย
หนึ่ง
ครอบครัวเรายินดีต้อนรับครับผม
กดหนึ่งไปเรื่อยกดสองไปเรื่อยเรื่อยกดกันมานะที่ไปเรื่อยกับไปเรื่อยๆตอนเนี้ย
<laughs> กด แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ไปแล้วดิปะทุกคน
ขอบคุณเขายัง
ผมขอบคุณแล้วขอบคุณแบบมากๆแบบว่ายินดีครับอยากให้
เราต้องวิบไปแบบไปเรื่อยๆปะหมายถึงแบบ700,000 800,000
อยู่แบบว่าเป็นกำลังใจเป็นแบบว่า
จนกว่าทุกคนจะได้แบบเห็นผลงานผมเรื่องใหม่
โตไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีผลงานที่เป็นที่ชื่นชอบอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
เออ
ขอให้ติดตามเราไปอีก
เขาบอกว่าจะเป็นเมียค่ะไม่เป็นแล้วแฟนคลับ
เขาบอกว่าพ่อร้องเพลงให้ฟังหน่อย อุ๊ย
ไว้เจอในงานแฟนมีตดีกว่า
อุ้ยจะแกล้งอะไรผมอีกอะ
เดี๋ยวเอาไปคลิปไปลงแกงกันเดี๋ยว
ผมร้องเล่นๆอ้ายเอิ่มว่าถึงนี่
ตอนนี้คือดังไปถึงไหมไทยแล้วนะ
ดังไปถึง
ไหมไทยรู้แล้วอะไหมไทยโทรมาแล้วอะ
โทรมาบอกว่าน้อง
หยุด
หยุดไม่ต้องร้องเพลงพี่อีกแล้วนะ ได้โปรดอย่าร้องเพลงพี่อีก
ไหมไทยบอกว่าหยุด
ต้องหยุดอ่ะ
ต้องหยุดหยุดแบบไม่ต้องมีอะไรกั้นเลยหยุดไปเลย
ต้องหยุด หยุดร้องก่อน วอไปไหนครับวอไปซื้อของกินครับผม สั่ง
ก็ยินฝากเขาซื้อไอติมอ่ะ
ผมฝากซื้อไอติมอะแต่พี่อันไม่ให้ซื้องงปะ
ไม่ฉันบอกว่าให้ลงไปด้วยกันสงสารวอ
แต่ผม
ชอบใช้แต่วอลงไปคนเดียวอ่ะ
ลี่ไง
รีคู่เล็ดกูด
ผมลี่คู่
วันนี้มีใครดูไลฟ์บ้างถามดิสนุกปะอยากรู้อะ
ทุกคนวันนี้มีใครดูไลฟ์ที่ผมแบบ ได้ไลฟ์ไหม ทำงานที่ Media Love 24 สนุกไหมครับ
เห็นผมเต้นนะ
เห็น ช่วงแรกๆอ่ะ ก็ไปแบบหล่อๆอยู่นะ
อ่ะ แล้วยังไงต่อ
ช่วงหลังๆอ่ะเริ่มเอาไปแกง
ไม่แล้วติดกิ๊บอะคือพัง
ก็แบบว่ายินดีด้วยคุณได้ลูกสาวค่ะ ลูกสาว จริงๆตั้งแต่แบบว่ามีงานไลฟ์สดอะไรเข้ามารู้สึกว่าผมเป็นคนที่พูดมากขึ้นพอสมควร
ดีนะ
พูดแบบพูดไปเรื่อย
พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นเยอะ
ไปเรื่อยแบบ
พูดไปเหอะแบบไม่มีสาระ
หยุด
ก็คือ
ไม่มีอะไรหยุด ไหนกันเอ้า วู้ เขาบอกว่าถ้า40,000พ่อต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ
ทำใจไปก่อน
ให้ผมทำอะไรดี
ทุกคนต้องรอเตรียมเซอร์ไพรส์งาน fan meet อะ อยากเห็นยินร้องเพลงลูกทุ่งปะเฮ้ย พวงมาลัยต้องมาแล้วปะ
เฮ้ย พวงมาลัยมาปะผมร้องเพลงลูกทุ่งอ่ะ เป็นแค่นอน ออกแล้วนะท่อนนี้โดนแคปแล้วนะ
โดนแล้วเป็นแค่หนอนแค่สามคำอะเป็นแค่หนอนคือแค่
โดนแคปแล้ว ที่เพ้อลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้ ร่างกายพร้อมบาง
ให้พ่อพูดภาษาลูหน่อย
รู้ ผมอะชอบโดนบอกว่า ไม่ต้องร้องหรอกร้องไม่ตรงคีย์
ทุกคนพูดเหมือนกันหมด
ทุกคนพูดเหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมายอ่ะ
ไม่นะ
เหตุการณ์คุ้นๆ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริง
หยุดแบบว่า ก็ชอบพ่อแหละแต่ว่าถ้าเรื่องร้องเพลงต้องหยุด
หยุด
หยุด
ให้พ่อเต้นดีกว่า
พ่อเต้นเหรอ
เฮ้ยเขาบอกว่าเอาแล้วหนอนผีเสื้อแมสแล้วแน่ๆ หนูมิเตอร์กำลังจะโทรหาแล้วนะตอนนี้
สมัยเพลงลูกทุ่งเนี่ยมีปูนาขาเกเคยว่า
หมูนานมาก
เคยเต้นอยู่ตอนป.2 อ่ะเต้นคริสต์มาสอ่ะปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มีอะไรนะ
จริงเหรอ โอ้โห คัทยามาสี
ไม่รู้จัก
ถ้าใครอยากเห็นคือ โหวตมาเยอะๆเดี๋ยวแฟนมีจะจัด part เต้นเพลงลูกทุ่งให้
งงปะแฟนมีตแบบไม่ต้องหลงเหลือความหล่อเลยคือพี่อ่านเขาจัดไว้ว่า
ขายขำ
ร้อง ขายขำอย่างเดียวเลยไปเล่นตลกไม่ก็ ร้องเพลงลูกทุ่ง
เออ
พังหมดแล้วนะ
จริง
หยิ่นวอร์คือ ไหมไทย แม่
ทุกคน 40K แล้วปูนาขาเกก็มา
วิ 40K แล้วอะ
หนีเหอะคนเยอะไปหนีเหอะ
ต้ องบอกทุกคนใน ทั้งหมด 40K นี้ด้วยครับมัน เป็นไลฟ์สาระนะครับ
หมายถึง
ไลฟ์แบบไม่มีสาระอะไรเลย
<laughs>
พูดไปเรื่อย เออมีเพลงไอชิเมโจไดเอาหัวใจเธอมาด้วยใช่ปะ
จริงเหรอ
เขาพิมพ์มาผมแบบว่าเออ จำได้เลย
หลิวจริยาแบบ ในทีวีเขามีโฆษณาใช่ปะเคยเต้นเหรอ
เคยได้ยิน
อืม
ชิเมโจไดชิเมโจไดใช่ปะ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มดื้อแล้วแต่ถ้าจังหวะไหนผมค้างปุ๊บผมก็จะไปแบบไม่มีสัญญาณเลย ปึ๊บ
เขาบอกว่าขอนไม้กับเรือเคยฟังไหม
อันนี้เพื่อนผมเองอะ
เอาเหรอ
เพื่อนผมกำลัง
ปั่นเหรอ
พราโวกำลังหลั่นปุ่นผมอยู่
ปั่นปูนเหรอ อ่า
ไอติมกลัว
ไม่มี
พี่วอล่ะ
เฮ้ยอะไรพี่วอลไปไหน
พี่วอไป แล้ว
ตึกเอ
เอา โทรศัพท์ดื้อเหมือนเจ้าของค่ะทุกคน ไปพร้อมไปปั่นดิ ปั่นพี่บินดิ
เออเข้ามานี่เด็กน้อยมานี่ดิ
เด็กน้อย
มานี่ดิตัวเล็กมานี่ดิ
ตัวเล็ก
ไอตัวเล็กมา
ใครตัวเล็กวะ
เล็กตัวเล็ก
เออมาตัวเล็กพูดมันรู้เรื่องอะ
อย่างชอบอะเล็กตัวเล็กอะ
ทุกคนยังเห็นหน้าตัวเล็กไหมครับ
เออดูตัวเล็กดิ
เออหน้าตัวเล็กป่ะ
ตัวเล็กของยีนเหรอ
เออตัวเล็ก ไอตัวเล็กนวดดิ
ใช้น้องเหรอ
โคตรห้าวโคตรห้าว
เออ
ทุกคนครับคือเมื่อวานผมมีอะไรจะบอกทุกคนนะครับคือ เมื่อวานนะครับ ตอนเช้าผมตื่นขึ้นมาพี่หยิ่นบอกว่าผมนอนกอดพี่หยิ่นนะครับ ด้วยความที่แบบแกขิงผมแหละแบบ
เฮ้ย moment
มันนอนกอดทำไมอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วนะครับคือ เตียงนอนนะครับมันนอนไม่ได้นะครับ <laughs> มันเล็กนะก็เลย ต้องขยับไปนะฮะ
อ่ะ ที่นอนเข้าแล้วนะมึงพูดแบบเนี้ย
มา
ที่นอนเข้า ชุดเครื่องนอน
ชื่อเครื่องนอนซาติน
ส่งมาเป็นเตียงเลยแบบ
ตอนนี้คือมาคอนโดไม่มีที่วางแล้วนะ
ทุกคนครับ
อุ้ยเอาแล้วตัวเล็กมาแล้วนะแฮชแท็กอะตัวเล็กของหยิ่นแล้วนะ
เออแฮชแท็ก อ่ะตัวเล็กไปด้วยดิ
เฮ้ยไม่แต่เรียกเหมือนอะไรวะเรียก ตัวเล็กของหยิ่น
แต่เมื่อเช้าผมแบบ
ยังไง
ผมนอนไม่ได้เลย
เพราะ
เพราะว่าผ้าห่มอ่ะ คือผมเป็นคนจำพวกหนึ่งที่เกลียดคนแล้วนอนแบบขดผ้าห่มมากอะ
เออ
แล้วผมเป็นคนหนึ่งที่เกรงใจเวลาเขานอนจะแบบว่าจะทำอะไรก็ได้ไม่ให้เขาตื่นอะ
เออ
แล้วมันเอาผ้าห่มไปขดแล้วถ้าผมดึงมากลัวมันตื่นอะไรเงี้ย ก็เลยอ๋อกูตื่นก็ได้ดังนั้น ลุกไปอาบน้ำนั่งเล่นโทรศัพท์ดีกว่าแต่ตอนนี้นะครับโทรศัพท์ร้อนแล้วถึงเวลานะครับ
เออ
time to go ทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
เฮ้ยเนี่ยคนคุยพี่เข้ามาดูพอดีเลย
เจอ
มึงหยิ่นกดปิดเลยหยิ่น
มึงหาเรื่องเก่ง
รำคาญ
มึงหาเรื่องนะ
หาเรื่องให้พี่หยิ่นนะ
คือมันหาเรื่องผมตลอดจนทุกคนแบบ
อยากเล่า moment หนึ่งให้แฟนคลับฟังอ่ะ
โมเมนต์ไหนครับ
moment ที่เธอนอนกับบออ่ะ
เดี๋ยวรอฟังแล้วกันครับตอนนี้เครื่องดื้อแล้ว
อ่ะคือเรือเราไปก่อน
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย เลิกอ้าวกดผิด <laughs>
<laughs>